สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ FC นะครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์วันที่1 กันยานะครับปี67โอ้ดูวันนี้แต่เช้าเลยนะครับลูกค้า เต็มเลยวันนี้วันอาทิตย์ เมื่อวานเราก็ อัปเดตร้านค้าข้างล่างนะครับ ไล่จากท้ายเลย ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราเมื่อวานเราอัปเดตช่วงล่างแล้วเดี๋ยววันนี้ ตะเวนแดก Channel จะพา พี่ FC และท่านผู้ชมนะครับก็ ไปดูร้านค้าข้างบนกันบ้างนะครับวันนี้ เราจะมาอัปเดตร้านค้ากันว่า ข้างบน มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม นะครับ ขึ้นมานะครับขึ้นมาข้างศาลปู่นะครับเราก็จะเจอ น้ำยากระป๋อง
น้ำยาขนมจีนสำเร็จรูปค่ะ
นี่
นวัตกรรมใหม่
เป็นนวัตกรรมใหม่ เป็นน้ำยากะทิกับน้ำยาป่า
แม่แล้วค่ะ
เป็นกระป๋องนะครับนี่
เป็นน้ำยาสำเร็จรูป
อันนี้เรา
นวัตกรรมใหม่ของโลกเลยค่ะ
ซื้อไปเก็บไว้ได้นานไหม
เก็บได้โดน3 ปีได้นาน3 ปีนี่ค่ะเดี๋ยวชิม
ได้นาน 3 ปี
ใช่ค่ะ
โอ้ เนี่ยครับเป็นนวัตกรรมใหม่เป็นกระป๋องนะครับ
นวัตกรรมใหม่ของโลก เป็นน้ำยาป่าแล้วก็น้ำยากะทิ น้ำยาขนมจีนเขย่าเปิดฝาพร้อมทานได้เลยค่ะ
เขย่า เปิดฝาพร้อมทาน
ใช่ค่ะถ้าอยากทานร้อนก็เทใส่ถ้วยแล้วเอาเข้าไมโครเวฟแต่ถ้าเราอยากปรุงเพิ่มก็เทใส่หม้อพอเดือดก็เอาไก่เอาผักลงได้เลยค่ะ
อ๋อ
ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องปรุงเพิ่ม ทำจากปลาทูน่าเก็บได้นาน3 ปีไม่มีสารกันบูดไม่มีสี
เก็บได้นาน 3 ปีทำจากปลาทูน่า
ใช่แล้วค่ะ
นี่นะครับ
เนี่ยค่ะจะข้นๆแบบนี้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำยาป่าค่ะ
อันนี้คือเทออกมาก็เป็นอย่างนี้เลยเหรอโอ้
ข้นๆใช่ค่ะเขย่า เปิดฝาเทจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ
เปิดโชว์เลยนะครับพี่กบเปิดให้ดูนะครับฝังเลยครับ
เนี่ยค่ะ
ข้นๆเลยนะครับนี่
ข้นๆอย่างนี้เลยค่ะ
น้ำยาขนม
อันนี้คือเราจะเปิดให้ลูกค้าเวลามาให้ลูกค้าชิมได้ก่อนเลย
ใช่ค่ะเปิดฝาพร้อมทานได้เลยค่ะข้นๆแบบนี้เลยค่ะ
ครับเนี่ย
เนี่ยค่ะ ชิมไหมจ๊ะ
ไม่เป็นไรครับ
อันนี้จะเป็นน้ำยาป่า เนี่ยกลิ่นกระชายกลิ่นของความเป็นอีสาน
อ่าฮะ
รสชาติก็จะเป็นอีสานเลยแต่ถ้าเป็นกะทิก็จะข้นๆอย่างนี้เลยค่ะ
โอเค
หรือถ้าอยากกินผสมก็1 ต่อ 1ป่ากับกะทิผสมกัน ก็จะเป็นน้ำยาผสม
อ๋อเราผสมกันได้
ใช่ค่ะ
โอเคนะครับFC หรือว่าลูกค้าท่านใดถ้ามานะครับ ก็ร้านจะอยู่ ใกล้ๆศาลปู่เลยนะครับ เดินขึ้นทางขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เราเจอเลย ร้านอยู่หัวมุมนะครับ โอเค อันนี้คือมาขายทุกวันนะครับ
ขายทุกวันแล้วค่ะมีขายที่นี่ประจำแล้วค่ะ
ขายทุกวัน โอเค
เอาไปขายต่อไปสร้างอาชีพได้นะคะ
ครับ
หรืออยากทำเป็น gift set ขายก็ได้ค่ะ
อันนี้คือเป็นเซต
ใช่ค่ะ เป็น gift set เอาไปต่อยอดได้
เซตละกี่บาทครับ
อันนี้ขาย 49 ที่นี่นะจ๊ะ
49
แต่ถ้าลูกค้าไปขายต่อก็ 50กำไรก็ 20 บาทแล้วนะคะ
แล้วถ้าเราเป็นกระป๋องเนี่ยเราซื้อกระป๋องเดียวเท่าไหร่
กระป๋องเดียวที่นี่ขาย 25 ปกติขาย
25
35 3กระป๋อง100ที่นี่ให้คนเอาไปขายต่อ
มาขายที่ร้านพี่ยาที่เดียวราคานี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคครับ
ขายซื้อไป 25 ขาย 35 ได้กระป๋องละ 10 บาท
โอเค
หรือจะไปจัด gift set ขายแบบนี้ก็ได้ค่ะ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ถัดมาจะเป็นร้านผลไม้นะครับ เป็นร้านผลไม้ แล้วก็ เป็นร้านเกี๊ยว ร้านเกี๊ยวนะครับ ร้านเกี๊ยว อันนี้จะเป็น ร้านค้าที่อยู่ข้างบนนะครับ ที่อยู่ข้างบน จะมา ส่วนเส้นนี้จะเป็น ร้านที่แบบขาย เสาร์อาทิตย์นะครับ กุ้ง เผากุ้งนึ่งนะครับ ก็จะมีลอดช่องสิงคโปร์นะครับ ร้านผ้าถุงนะครับร้านผ้าถุง อันนี้จะเป็นขนมไข่นะครับ ขนมไข่แล้วก็แหนมนะครับ สินค้ามีโอท็อปนะครับ แล้วก็ กาแฟบัง กาแฟนะครับ อร่อย ร้านนี้อร่อยครับ ปลาทูนะครับปลาทู หมูอบผู้ใหญ่วันนะครับ ขนมหวานนะครับ แล้วก็จะมี เส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับ นี่ครับ เส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ ทอดมันปลากรายนะครับนี่ ข้างๆกันก็จะเป็นร้านหมูปิ้งโบ๊ะบ้านะครับ ของพี่ภาคกุ้งนะครับ ถัดมาก็จะเป็นข้าวผัดปู แล้วก็ข้าวหมกไก่นะครับ ปลาทูร้านที่สองนะครับยังอยู่นะครับแล้วก็ จะเป็น ของสินค้าของเจ๊มดนะครับ เจ๊มดนี่ขายทุกวันอยู่แล้วนะครับ สินค้ามากมายนะครับก็จะมี ทุเรียนกวนข้าวเหนียว ทุเรียน ทุเรียนทอดนะครับ เกี่ยวกับทุเรียนไว้ใจเจ๊มดครับ ลูกค้าเยอะครับวันนี้ ร้านปลาทอดนะครับร้านปลาทอดพี่ป่องนะครับ ข้าวกะเพราพาเพลินนะครับ ถัดมาเป็นร้านน้ำส้มเคนนะครับแล้วก็ หมูสเต๊ะ อินดี้นะครับนี่ เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าอยู่นานนะครับแน่ แล้วก็เป็น หมูต้มพะโล้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เกี๊ยวซ่า มีเกี๊ยวซ่าทอดนะครับ ไส้กรอกอีสานนะครับก็มี แกงเขียวหวานเจ้าเดิมเจ้าเก่าทีมฮอน แล้วก็จะมี เขาเรียกอะไรอ่ะอันเนี้ย บาร์บีคิวนะครับบาร์บีคิว ขาหมูคากิ3 ขา 100นะครับ คากิ3 ขา 100ข้าวหมูอบ ข้าวหมูอบ ใครหาไม่เจอก็ติดตามตามคลิปนะครับเราจะอัปเดตให้ทุกเสาร์อาทิตย์นะครับนะ มากันทุกวัน ห่อหมก35 บาทนะครับ แล้วก็ซาลาเปาถัดไปซาลาเปานะครับ แล้วก็จะเป็น ขนมตาลนะครับขนมตาล ผัดไทย ไข่หงส์นะครับ มี เต้าหู้ทอดนี่เต้าหู้ทอด ลูกค้ามาชิมแล้วบอกอร่อยนะครับ ขนมตาลขนมตาลอร่อยอร่อย
ขอบคุณสำหรับกำลังใจครับขอบคุณก็ ปัจจัยที่ท่านได้ร่วม
ถัดมาเป็นขนมถ้วยนะครับขนมถ้วยปาฏิหาริย์นะครับขนมถ้วย
ทำบุญช่วย ผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดสุโขทัยวันนี้นะครับผมเราศรัทธานะครับที่เราจะร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
เดี๋ยวไปนั่งเก็บ
ขอบคุณพี่ผู้สวยครับที่รับมากเลยนะครับขอให้สุขภาพที่แข็งแรงนะครับ100 บาทขอบคุณ
ห่อหมก20 บาท
ขอให้ครั้งนี้กับเทวดาท่านเป็นร้อยเท่าพันเท่า
วันหนึ่งขาย เป็นร้อยๆโลนะครับ แล้วก็เกี๊ยวส่งเครื่องนะครับเกี๊ยวส่งเครื่อง
ขอให้มีโชคลาภก้อนใหญ่นะครับวันนี้ถ้าได้เสี่ยงโชคนะครับ
น่าทานมากครับ
ขอบคุณคุณแม่ที่สวยครับ100 บาทนะครับผมขอให้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับขอให้คุณกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าครับ แล้วก็ขอขอบคุณตัวแม่คนสวยนะครับขอให้
ห่อหมกคน
ครอบครัวและคุณมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวเราไปช่วยกันวันนี้นะครับผม
ยืนก็แถวเรียงยาวเลยนะครับห่อหมก ก็ขนมเค้กนะครับขนมเค้ก
ขอบคุณครับขอบคุณที่มาใจทุกท่านเลย
อร่อยดุดนิ้วนะครับนี่
เหลือมะพร้าวนะครับ
เดี๋ยวมาแล้วคุณเดินยิ้มให้นะครับ
เหลือมะพร้าวเหลือโยเกิร์ตครับแล้วก็จะได้เพิ่มมะพร้าวแต่ซื้อ4 กล่อง100
อันนี้จะหมดแล้วเหรอ
ใช่ครับพี่
โอ้ วันนี้เอามาเยอะเปล่า
วันนี้ 1,200 กล่องครับ
1,200 กล่องเหลือแค่นี้
ครับผม ครับผม
ขอบคุณครับลูกค้า
นี่ยังไม่เที่ยงเลยนะเนี่ย
ยังครับพี่
ที่มาอุดหนุนนะครับ
อร่อยอร่อยเลยครับแหมราคา20 บาท อันนี้เรายังร่วม
ขอขอบคุณน้องทุกท่านเลยนะครับที่
ยังเปิดร่วมบริจาค
ร่วมกัน บริจาคแล้วก็มาร่วมกันนะครับส่ง
ช่วย น้ำท่วมอยู่นะครับเนี่ย
ทานน้ำใจไปถึงกับผู้ประสบภัยจังหวัดสุโขทัยนะครับผม วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราร่วมรับบริจาคนะครับ ช่วงเย็นเราจะมีการส่งต่อไปให้กับเจ้าหน้าที่นะครับผม
น้ำลำไยพี่ยานะครับ จะอยู่หน้าโกดังเลยนะครับ น้ำลำไย พี่ยา กลับมาขายเหมือนเดิมนะครับ น้ำลำไยนะครับ นี่ให้เนื้อกันจุกๆเลยนะครับนี่ มันจะมีปลาส้มทอดนะครับ
ครับปลาเปรี้ยวครับ
ปลาเปรี้ยว
ครับ
ไม่ส้ม <laughs> กำลังทอดกันใหม่ๆนะครับทอดกันใหม่ๆนะ แล้วก็จะมี หมูอุบลนะครับหมูยออุบลนะครับนี่ โคกวุ้นโคกวุ้น แคบหมูแคบหมูเปลี่ยนแพ็กเกจนะครับแคบหมูเปลี่ยนแพ็กเกจ ใส่กล่องกันนะครับ ซีลอย่างดีนะครับ มันก็จะมีหมูแผ่นนะครับหมูแผ่น
ใจทุกท่านของทุกท่านเลยนะครับขอบคุณ
แล้วก็
เจ๊หมูมาแล้วนะครับ
เขาเรียกอะไรจ้อกุ้งเอ้ยจ้อปูนะครับจ้อปู มีร้านยำนะครับร้านยำลูกชิ้นนะครับแล้วก็
ที่ ร่วมด้วยช่วยกัน 20 บาท
บ้าบิ่นมะพร้าวแพนเค้กนะครับนี่ วันนี้ลูกค้าเยอะมากนะครับวันนี้ หมูแดดเดียวหมูแดดเดียวนะครับ
วันนี้เป็นวันสุดท้ายขอบคุณ ขอให้ทุกคน
แล้วก็มีหมึกย่างนะครับหมึกย่างนี่
แค่นี้ครับ
ขอบคุณทุกท่านเลยครับที่มาอุดหนุนและก็ยังมี
ข้าวขาหมูข้าวขาหมูนะครับอยู่ข้างบนข้าวขาหมู อันนี้ ใส่เป็นเซตเป็นเซตเลยนะครับ
ร้อยเดียวเลยครับ
นี่100 เดียวเหรอ
นี่ร้อยเดียวครับ
อันนี้เป็นอะไรคากิ ช่ำๆนะครับโหน่ากินมากครับช่ำๆเลย
ที่สามารถทำได้
โอ้ ทำน้ำจิ้มใส่รอดด้วยดูดิ นี่
เดียวอะไรครับผมสั่งได้เลยครับ
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
วันเกิดร้านปลาหมึก
Happy Birthday เทียนขนาดนี้เลยเหรอโอ้ นี่แม่ค้าเซอร์ไพรส์ Happy Birthday <laughs> แม่ค้าก็รักใคร่กันดีนะครับ ร้านสุดติ่งกระดิ่งแมวนะครับแล้วก็ น้ำดอก มะพร้าวสดนะครับนี่ เจลปี้นะครับแล้วก็ จอท่าฉลองนะครับจอท่าฉลอง สาลี่เมื่อเช้าผมเจอ FC นะครับพี่บอย FC มาหาผมตอนช่วงเช้านะครับบอกว่าร้านขนมสาลี่นี่ เด็ดมากอร่อยมากนะครับนี่
โอ้แต่เพิ่งจะมาเมื่อกี้ลงจริงอะ
วันนี้ลูกชุบมาลูกชุบ
เพิ่งลงเมื่อกี้นี้อ่ะเมื่อกี้
นี่ มาสาย
ไม่มาไม่มีเลย เอาล่ะ
ทำเสร็จก็มาเลย
แถว
ลูกชุบนี่ดูลูกค้านะครับลูกค้าแบบโอ้โห ลุมมากลูกชุบ จุดเด่นเลยครับ สีสันน่าอร่อยมากแล้วดูลูกค้ายืนรอนะลูกค้า ทำเป็นเซตเป็นเซตก็น่าทานนะครับ ลูกชุบนี่แม่ค้าอาจจะมาสายนิดหน่อยนะครับ ลูกค้าที่อยากทานก็ต้องมาประมาณสัก9 โมงนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับพี่ยาก็กำลัง เตรียมพื้นที่ ไม่ให้มีน้ำขังนะครับก็จะเทพื้นนะครับ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้การอัปเดตของวันอาทิตย์วันที่1กันยาปี67นะครับ ตะเวนแดก Channel ก็มาอัปเดตให้พี่ๆ FC แล้วก็ผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับ ได้รับชมกันนะครับก็ ฝากขอบคุณ พี่ๆ FC ทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วก็ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณ กำลังใจทุกกำลังใจนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ตะเวนแดก Channel ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ